มาจ้าพี่น้องมื้อนี้สิพาเข้ามาเลาะเบิ่งของใช้ gift shop เบ็ดเตล็ดต่างๆเด้อจ้าพี่น้อง มีหลายแนวหลายอย่างจ้า ของใช้นำครัวเรือนเฮานี่ล่ะจ้าพี่น้อง มีทุกอย่างเลย เป็นชอล์กฆ่ามด ไฟแช็กมีหมดแนวโกนหนวดโกนเคราก็มีจ้าพี่น้อง ดินสอเด็กน้อยเขียนไปโรงเรียนก็มีจ้า หนังสติ๊กก็มีจ้าพี่น้อง หนังสติ๊กก็มี อันนี้หัวยางยืดผ้าเข็มกลัดปักเสื้อปักหยังเฮาเด้อจ้าพี่น้อง แป้งจ้า แป้งฝรั่งก็มี มีหลายอย่างของใช้เบ็ดเตล็ดเฮา พลาสเตอร์ติดแผลก็มียางมัดผมก็มีจ้า หวีมีทุกแนวทุกอย่าง พามาถามแม่ค้าเบิ่ง แม่ค้าเพิ่นกำลังจัดของอยู่ สวัสดีจ้า
จ้า
โอ้ยน้องสาวหล่าซื้อหยังน้อนี่จ้า
ชื่อแคทจ้า
น้องแคทบ่
แม่
น้องแคทอันขายพวกอันเบ็ดเตล็ดนี่แม่นบ่
แม่นจ้า
มื้อวานขายอยู่ไส
บ้านแพน
ขายดีบ่จ้า
บ่จ้า คนไปเกี่ยวข้าวไปตากข้าวหมด
น้องแคทบอกว่ามื้อวานขายบ่ดีเด้อจ้าพี่น้องอยู่อำเภอบ้านแทนแม่นบ่
แม่น
คนเพิ่น
เงียบ
โอ้เพิ่นว่าเงียบจ้าเพราะว่าช่วงนี้พ่อค้าแม่ค้า
เพิ่นไปตากข้าว
ก็ว่าเงียบหลายเดะ
แม่น เพิ่นตากข้าวเกี่ยวข้าวหมดแล้ว
เพิ่น โอ้เพิ่นเกี่ยวข้าวตากข้าวเด้อจ้าพี่น้องช่วงนี้สิบ่บ่มีลูกค้าย่าง
ช่วงฤดูเก็บเกี่ยว
ย่างตลาดหลาย ช่วงนี้ก็เป็นช่วงฤดูเก็บเกี่ยวเนาะน้องแคททำใจไปเด้อ
แม่น สู้สู้
จ้าสู้ๆคือเก่าช่วงใดเฮาได้ขายดีก็ก็ได้ขายคือเก่านั่นล่ะเนาะ
แม่น
น้องแคทเป็นคนไสนี่
คนสารคาม คนอำเภอไพยา
คนสารคามอำเภอพะยาน้องน้องแคทขายมาได้จักปีแล้ว
สามปีจ้า
สามปี สามปีอันนี้น้องแคทเพิ่นนี่เป็นคนที่อายุน้อยที่สุดในทีมตลาดนัดฉลองชัยเฮาเด้อจ้าพี่น้องอายุน้อยที่สุดเลย เป็นเป็นวัยรุ่นกำลังสร้างเนื้อสร้างตัวจ้าขยันจ้าคลิปนี้ผู้ใดเองรับชมแล้วก็อย่าลืมนะจ้าเข้ามาเป็นกำลังใจให้ช่องสาวอักษร พาเลาะเด้อจ้าพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เด้อจ้าพี่น้องคลิปนี้ก็ขอบคุณได้หลายจ้าสำหรับผู้ใดที่เข้ามาในช่องสาวอักษร พาเลาะเด้อจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้า